สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปสั้นๆนะคะ ในรายวิชาการท่องเที่ยวเพื่อความผาสุกนะคะ วันนี้สิ่งที่เรากำลังจะมาดูกันก็คือว่า รูปแบบของ Tourism มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะคะ ชนิดของการท่องเที่ยวนะคะ ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมแล้วก็เมืองไทยเนี่ยมีมาตรฐานสูง แล้วก็เป็น destination ที่สำคัญที่คนต่างชาติที่จะเลือกใช้บริการที่นี่นะคะ คือ Wellness Tourism Wellness Tourism เป็นการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญใน sector Tourism เป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่เรามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผู้ที่หายป่วย ครอบครัวที่สูญเสียสมาชิกจากโรคโควิด สิบเก้า สภาวะการทำงานที่ตึงเครียด วิถีชีวิตที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ การห่างไกลธรรมชาติทำให้ประชาชนคนที่อยู่ในเมืองส่วนใหญ่มีความรู้สึกเป็นกังวล แล้วก็มีความสุขลดน้อยลง ดังนั้นสิ่งที่ Wellness Tourism จะช่วยได้ คือ Wellness Tourism จะช่วยให้เรานะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะขจัดผ่อนคลายเบาสบายทางด้านสุขภาพแล้วก็ความกดดันทางจิตใจ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวมักจะเลือกที่จะใช้กิจกรรมต่างๆ ในการท่องเที่ยวเชิงความสุขสบาย โดยเราเรียกมันว่าเป็น Wellness Tourism อาจจะแบ่งแยกออกไปได้เป็นชนิดของการท่องเที่ยวย่อยๆลงไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน spiritual tourism นะคะ ใช้ psychological activities เข้ามาเกี่ยวข้อง ยังมีประเทศจุดหมายปลายทางอีกมากมายที่ให้บริการทางด้าน Wellness Tourism ส่วนใหญ่ก็จะต้องนึกถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวที่พักใน Resort Hotel อันเป็นสถานที่ที่กว้าง ไม่แออัด อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ กิจกรรมพวกนี้อาจจะผ่านกระบวนการที่มีผู้นำนะคะ มี instructor หรือมีไกด์นะคะ หรือมี conductor ที่ช่วยให้นักท่องเที่ยวได้มีความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายมากยิ่งขึ้น จากภาพที่ พวกเราได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีทุ่งหญ้าเขียวขจี ลักษณะแบบนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวเพื่อการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจในรูปแบบหนึ่ง การได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติได้เห็นทิวเขา ได้เห็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ตึกรามบ้านช่องใหญ่ๆ ไม่มีเสียงรถบีบแตรดังๆ ไม่มีความเร่งรีบนะคะ อันนี้จะช่วยฟื้นฟูเยียวยาจิตใจได้มากนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่อง Wellness Tourism มีความน่าสนใจ มีความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ยังแชร์ โอเค มาแชร์หน้านี้แล้วนะคะ โอเค สิ่งที่พวกเราได้เห็นกันอยู่ตอนนี้ ภาพขยายนิดนึงนะคะ เราจะได้เห็นตัวเลขที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่โดยใช้ Wellness Tourism มาเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ คำว่า Wellness Tourism เราอาจจะหมายรวมถึงกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่สปลิตออกเป็นกลุ่มย่อยๆ อันได้แก่นะคะ อันได้แก่อะไรบ้างที่มีความเชื่อมโยงนะคะ Wellness Tourism ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปวงกลมสีฟ้าตรงนี้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ มียอดเงินการใช้จ่ายนี่สูงมากนะคะ ในขณะเดียวกัน Wellness Tourism ก็มีจุดเชื่อมต่อกับชนิดของการท่องเที่ยวอื่นๆ เช่น Culinary Tourism นะคะ เชื่อมต่อกับ Eco and Sustainable Tourism เชื่อมต่อกับ Agritourism เชื่อมต่อกับ Sports Tourism และ Adventure Tourism เห็นไหมคะ สีส้มๆตรงนี้ part ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับ Wellness Tourism จะเห็นเป็นวงกลมสีเหลืองตรงนี้ก็คือ Cultural Tourism การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ มี Medical Tourism เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การท่องเที่ยวทางการแพทย์นะคะ มี Spiritual Tourism การท่องเที่ยวเพื่อการฟื้นฟูจิตวิญญาณ มี Volunteer Tourism นะคะ เป็นวงกลมเล็กๆตรงนี้ จากไดอะแกรมนี้สิ่งที่กำลังจะสื่อสารกับพวกเราก็คือ Wellness Tourism เป็นการท่องเที่ยวเพื่อการฟื้นฟูโดยสามารถ apply เข้าร่วม merge เข้ากับกิจกรรมทางการท่องเที่ยวกับการท่องเที่ยวในรูปแบบอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ดัดแปลง แล้วก็ทำเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวเพื่อการฟื้นฟูได้อย่างดีทีเดียว ตรงนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างยิ่ง ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายและจิตใจผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ และเราจะได้ว่ากันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ